สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับคน
หา
เรื่อง
แด
แดก
วันนี้เรามาที่คลองโคนนะฮะอำเภอคลองโคนมาที่ร้านนี้เลย
ครับผม ครัวผู้ใหญ่จอย
ครับ
ถ้าบอกมาคลองโคนเขาบอกว่าเรื่องของอะไร
กะปิครับ
กะปิเขาดัง
กะปิดังที่สุดในประเทศไทย
กะปิหอมกะปิอร่อย
ลิงไงลิง
ชาติเข้มข้น
อะไรนะ
ลิงก็ดัง
ลิงเสม
ลิงอะไรครับ
ลิงคองโคนไงลิงแสมไง
<laughs> เสียงเขาดัง
เออ
อ่ะมาร้านนี้
อย่างแรกเลยครับหมึกผัดกะปิครับ
หมึกผัดกะปินะ
หรอหมึกผัดกะปิ
ใช่ครับ
ลองดูสิ
หรอ
ลองชิมเลยลองชิมเลย
โอ้โหนี่เป็นหมึกไข่ไซส์ใหญ่ๆท่านผู้ชม
นี่ฮะ จัดไปครับ
นี่
เดี๋ยวจิ้มก่อน
หมึกไข่ผัดกะปิรสชาติ
เป็นไง
หอม
หวานมันอ๋อ
กลมกล่อมสุดๆ
อยู่ในตัวนี้เลยเป็นไง
คือปกติอ่ะเราจะได้กินอ่ะไข่ปลาหมึกที่แบบว่ามันแห้งไปแล้วอ่ะแต่เนี้ยคือไข่ปลาหมึกอ่ะมันเต็มแว่นเลยนะแล้วเคี้ยวมันมีความมันอยู่ในไข่มัน
ส่วนตัวผมนะหมึกอ่ะเขากรอบ
อืม
กัดกรุบแล้วก็ไข่หมึกแตกในปาก
อืม
รสชาติเหมือนที่พี่พูดเลย
หอมหวานมัน
หอมหวานมันครบ
อืม
อันนี้เลยอีกอย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้หากินยากเคยมาลองทานแล้วต้องมาที่นี่ที่คลองโคนเท่านั้นคือใบชะครามครับ
ซึ่งบอกว่าใบชะครามเนี่ยของบริเวณของคลองโคนเนี่ย
ใช่ครับ
มันเยอะเขาเลยเอามาเป็นยำอ่ะลองดู
ใช่ อ่ะมาแดก
เอาจริงๆนะบอกใบชะครามผมไม่รู้จักนะไม่รู้จักจริง
มันเป็นคล้ายๆถ้าหาก
อืม
ไปใต้ก็เป็นผักเหลียง
แต่ถ้ามานี่แม่กลองคลองโคน
ต้องเป็น
ชะครามเลย
ใบชะครามกรึบเขาให้
มันอร่อยอ่ะ
เนาะ
มันสุดๆจริงๆอ่ะ
อันนี้เจ๋งอันนี้เจ๋ง <laughs> อร่อย
บอกเลยว่ามาที่นี่ต้องกินเลย
คือถ้าถามผมอ่ะมันเหมือนอันนี้ไอ้ยำหอยนางรมนึกออกไหมแต่ว่าตัดหอยนางรมออกไปแล้วเรากินกับใบชะครามเนี่ยความรู้สึกมันมีหวานหน่อยๆ
เข้ากันเข้ากัน
เหมือนใบชา
ครับผม
อร่อยมากอันนี้ชอบอันนี้โดน
อ่ะต่อเลย
หอยแครงลวก
นี่ไง
หอยแครงเนี่ยเขาบอกว่าที่นี่สมบูรณ์มากเพราะว่าที่นี่เขาเป็นแหล่งเลี้ยงหอยแครง
เขาเลี้ยงเองด้วยนะ
ใช่
ไซส์กำลังดีเลยน้ำ
ครับ
จิ้มซีฟู้ดเป็นไง
จิ้มซีฟู้ด
ได้ไหม
หวานเจี๊ยบไม่มีกลิ่นคาว
คือปกติหอยเนี่ยเขาไม่ได้กินอย่างนี้นะ
กินยังไง
ปกติผมอยู่ในเมืองเนี่ย
เฮ้ย
หอยต้องเลีย ปูถอดเสื้อ
อ๋อที่ร้านนี้เขาบอกว่าปูถอดเสื้อคือเขา
คือเขาจะแกะมาให้เลย
ดู
ชอบกินปูอ่ะแต่ว่าขี้เกียจแกะที่นี่เขาแกะมาให้นี่ถอดเสื้อมาเสร็จปุ๊บนี่เป็นไง
ทานได้เลย
แขนขวาตักตรงองค์นารายณ์
ฮะแขนซ้าย
ทีถักชายราชสีห์
ต้องกันชัย
อะไรอ่ะ
กันเจียง
กันเชียงโอ้โหใหญ่ขนาดนี้
โอ้โห ตายแล้ว
เล่นมุกอย่างนี้โอ้5
หากันตาย
โอ้โห
บาท10 บาท
อ่ะพี่จิ้มซีฟู้ด
นะ อืม
โอ้ย
แล้วชิม
อืม
โอ้ยอร่อยมากนะเป็นยังไง
เนื้อมันหวานน่ะ
โอ้หวานผมไม่ต้องจิ้มเลยผมกินเลยนะ
อืม
ปูเขาสด
สดจริง
ผมเอากันเชียงดีกว่า
ทำไม
<laughs> มันชิ้นใหญ่กว่า
อ๋อโอ้ยนัวอะไร
แล้วที่เด็ดอีกอย่างที่มาที่นี่พลาดไม่ได้จริงๆเพราะเขาเป็น
ครับ ต้องสั่ง
ชื่อเสียงของเขาเลย
อะไรอะไรคืออะไร
คือ
ปูทะเลไข่นึ่งโอ้โหดูฝาเขา
เฮ้ยเขาหาจากไหนเนี่ยปูมันสดขนาดเนี้ย
หาจากทะเลสิหาจากไหนล่ะคือประเด็นอ่ะคือที่เนี่ยมันเป็นทะเลแบบโกงกางแล้วก็เป็นทะเลธรรมชาติบางอย่างเขาเลี้ยงเอง
โอ้โห
ตามธรรมชาติมันก็เลยแบบว่าสดๆแล้วขึ้นมาเราก็กินได้เลยต้องมาที่นี่
มาคลองโคน
ต้องมาที่นี่เลยต้องมาที่นี่เลยร้านชื่ออะไรนะ
ต้องมา
ผู้ใหญ่จอย
โอเค
น้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปในฝานิดนึงนะโอ้โหแล้วกินมันทั้งคำเนี้ย
โอ้
ไข่มันก็มันแล้วอะ แค่นี้ไม่ต้องพูดอะไรแล้ว
นี่มันอย่างนี้ครับ
ยังไงฮะ รสชาติ
คำเดียวแบบเน้นๆเลยครับ
ลองดูนะ ฟิน
ฟินไหม
ชอบฟินเลย
ไปเมนูต่อไปเมนูต่อไปหอยหลอดผัดชา
ขอรับประทานนะ
มาลุย
มาคำโตๆ
ขอบคุณฮะ
ผู้เชี่ยวชาญเรื่องหอย
ต้องบอกผมอ่ะผมพูดเลยผมทำได้หมดอ่ะทั้งเลียทั้ง burn
เฮ้ยทำไมมันเป็นคนอย่างนี้เนี่ยปกติผมอยู่ในเมืองเนี่ย
เฮ้ย
หอยต้องเลีย
รู้ว่าเค็มแต่ก็เต็มใจ เป็นไงหอยหลอด
หอยหลอดเนี่ยหวานอยู่แล้วแต่กลิ่นเครื่องเทศที่เขาผัดมาด้วยเนี่ยมันสุดจริง
ทีเด็ด
มันมีรสเครื่องเทศ
แสดงว่ารสชาติที่อาหารรสจัด
ๆรสชาติ
ใครอยากกินรสจัดมาได้เลย
เหมาะกับสายดื่มด้วย
ครับผม แกงส้มยอดมะพร้าวไข่ปลา
ไข่ปลา
โอ้โห
เนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตโหนี่ไข่ปลาไข่ปลาโอ้นี่เนี่ยเด็ดเด็ด
เป็นไงฮะ
ร้อนครับ ถ้าถามผมแกงต้มไม่เผ็ดเกินไปไม่จืดเกินไป
เด็กกินได้
เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีเป็นไงครับ
ไข่ปลานี่หนึบหนึบ
แตก
ยอดมะพร้าวเป็นไงยอดมะพร้าว
ยอดมะพร้าวกรอบ
เอาละอ่ะทุกเมนูเสร็จสรรพเรียบร้อยใครจะมาก็มา
เอาละ ใครจะมาก็มาครัวผู้ใหญ่จอยใครจะมาก็มาร้านเขาอร่อยจริงร้านเขาอร่อยจริงคลองโคนสมุทร
ร้านไหน อยู่ที่ไหนบอกด้วย
สงคราม
สงครามโอเคเกือบผิดซะแล้ว
ขับรถมาไม่ยากครับขับมา search เลยครัวผู้ใหญ่จอยเจอแน่นอนตลาดคลองโคนตลาดวัดคลอง
ครับ
ใช่
โคน
ก็มาสั่งเมนูตามเราก็ได้
อันนี้คือเมนูหลัก
ใช่ครับ
แต่ว่ามันมีของอร่อยเยอะแยะมากมายนะที่ร้านที่นี่แล้วบรรยากาศดีนั่งแบบสบายๆแล้วก็เจ้าของร้าน
ดูแลใจดี
แบบใจด
กันเอง
ี
ใจถึงพึ่งได้เป็นผู้ใหญ่ใจดี
ครับวันนี้
อย่าลืมแวะมาทานกันครับ
วันนี้เราต้องลาไปก่อนครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ